สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลของวันที่ สิบสี่ เดือน สิบ กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับแนวทางนะครับก็ไม่มีใครทราบเนาะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ พิจารณาเอาเนาะนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางนะครับ เรามาดูลาวสามัคคีนะครับ ผลออกของวันที่ สิบสี่ ออก ห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า นะครับ ออก ห้าศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ห้า ครับชุดบินก็เข้าที่ ห้าศูนย์ นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้าเนาะ เข้าตัวไม่เน้นก็คือเลขศูนย์นะครับ ก็จับไปที่ หนึ่งห้า นะครับ แต่ถ้าผมจับเลขศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ห้า นะครับ ก็จะได้ชุดนี้ ก็ไปเน้นให้ผิดตัวนะครับ ครับต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สามัคคี วี ไอ พี ผลออก ห้าแปดเจ็ดสองห้า นะครับ ออก ห้าแปดเจ็ดสองห้า ก็เข้าตัวเน้นเลยนะครับ สองวิ่งโลด จับไป สองสาม สองสี่ นะครับ ผมหนีไป สองเก้า น้องชุดวินผมไม่มีเลขห้านะครับ ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทาง เนาะ ถ้าว่าจับไล่ สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็เข้าแล้วนะครับ หนีไปหนึ่งแต้ม ถือว่าไปไม่ถึงฝันเนาะนะครับ ได้แค่ สองสี่ ออก สองห้า แต่ยังดีก็ยังเข้าวิ่งลูดนะครับ เลขสองนะครับ ครับต่อที่ลาว วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผลออก สี่สามเก้าห้าสี่ นะครับ สี่สามเก้า ห้าสี่ ก็เน้นผิดตัวเหมือนกัน มันไม่ผิดตัวนะครับ ตัวที่เข้านะครับ คือเลขสี่ เนาะ สี่ก็มาสามก็มานะครับ จับแต่มันไม่มีสามเก้าที่สามเก้ามันมันอยู่หลักร้อย นะครับ ก็สามหนึ่งสามสองสามห้านะครับ ก็ออกสามสี่มาด้วยกันทั้งสามทั้งสี่ สี่เข้าทั้งวิ่ง วิ่งบนวิ่งล่าง แล้วก็ลูดล่างนะครับ สามก็เข้าลูกวิ่งลูดนะครับ บนนะครับ ส่วนสี่นะครับ ตัวที่ผมจับให้ก็คือชุดนี้เนาะ สามห้านะ เพราะว่าผมไปเน้นที่เลขสามถ้าจับเลขสี่ก็จะเป็นสี่ห้า นะครับ ก็ไปจับไปที่เลขสามแต่ก็ยังดียังเข้าทั้งสองตัววิ่งโลดนะครับ ทั้งสามและสี่เลยนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับในวันที่สิบห้านะครับใครที่ได้วันนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกหลายๆท่านด้วยเนาะนะครับสำหรับแนวทาง ลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ มาตามแนวทางกันต่อเนาะแนวทางวันที่สิบห้าวันนี้ก็น่าจะชนกับลาวพัฒนานะครับ วันที่สิบห้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสามแนวทางนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับแนวทาง แนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับต้นคลิปนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคี แล้วก็ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับแล้วก็ ลาว วี ไอ พี นะครับก็ สามแนวทาง ก็มาดู สามัคคีกันก่อนนะครับของวันที่สิบห้าวันนี้ชุดวินได้เลข หนึ่งสอง สามหกเก้านะครับ หนึ่งสอง สามหกเก้า เลขเด่น เลขเด่นได้เลขหนึ่งกับเลขสอง วันนี้ผมจับให้ที่ จับไปที่เลขหนึ่งนะครับ ก็จะจับให้ สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองหก แล้วก็สองเก้า ผมลืมเผื่อสามตัวเนาะสามตัวนะครับสามตัวจับให้สองชุดนะครับจะเป็น สี่หนึ่งเก้ากับสี่หนึ่งหกนะครับ สี่หนึ่งเก้า แล้วก็สี่ หนึ่งหก ส่วนตัวที่น่าลุ้นที่สุดน่าจะเป็นเลขเก้านะครับผมจะเน้นให้ที่สี่หนึ่งเก้า ก็เน้นในสองชุดว่าหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก แต่สามตัวนะครับที่หนึ่งเก้านะครับ เน้นในที่เลขหนึ่งเลขหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ ถ้าใครวิ่งลูดนะครับ เข้าไปเนาะนะครับก็เขียนไม่ได้เผื่อไปนิดนึงลืมไปนะครับ ต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ชุดวินวันนี้ได้เลข สี่ห้าหนึ่งสองสาม นะครับ สี่ห้า หนึ่งสองสาม เลขเด่นนะครับได้เลขสี่ กับเลขห้า ก็จับไปที่เลขสี่นะครับก็จับให้เหมือนกันนะครับสี่ชุด ก็จะเป็นสี่สอง สี่ กับสี่สองนะครับสี่สองแล้วก็สี่สาม ใครจะเพิ่มเติมในนี้ก็ได้เนาะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะครับ แต่ผมเลือกจับไปแค่สี่สองกับสี่สาม ห้าสองแล้วก็ ห้าสามนะครับใครจะเพิ่ม เลขหนึ่งไปตัวหนึ่งก็เป็นหกชุดนะครับ จากละหกชุดแต่วันนี้ผมเลือกจับไปแค่สี่ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับไปที่ เจ็ดสี่สาม แปดสี่ สามนะครับก็เน้นที่เลขสี่เนาะ เลขสี่ก็มีอยู่แค่สองชุดนะครับที่จับให้ใครจะเพิ่มเติมก็เป็นสี่หนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดที่จับไปก็เป็นสี่ นะครับเจ็ดสี่สาม ก็ต่อที่ลาว วี ไอ พี ผมลืมตีกรอบให้เนาะ เรามาดู วี ไอ พี ชุดวินวันนี้ได้เลข สามห้าสี่หนึ่งสอง ชุดวินได้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าผิดจาก เลขเด่นเท่านั้นเองนะครับ เลขเด่นมันจะออกตัวเดียวกันนี่แหละถ้าได้แบบนี้ <laughs> นะสามัคคี วี กับลาว วี ไอ พี นี่จะออกตัวเดียวกันแน่เลยนี่ ได้สามกับห้านะครับ ก็เน้นได้ที่เลขสาม ก็จับไปสี่ชุดเหมือนกันนี่แหละนะครับเน้นที่เลขสาม จะเป็นสามหนึ่งกับสามสอง แล้วก็ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับไปที่เก้าสามหนึ่ง แล้วก็เก้าสามสอง ตัวที่น่าลุ้นสุดก็น่าจะเป็นสามหนึ่งเนาะกับเก้าสามหนึ่ง สามสองกับสามหนึ่ง เน้นไปที่เลขสาม ใครชอบเลขห้าก็จับเลขห้าหรือว่าจับเอาในชุดวินเลยนะนะครับ กับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ สิบห้า เดือนสิบนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ